ทุกขังสยติโกธโน คนมักโกรธย่อมอยู่เป็นทุกข์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามากราบสรีระสังขารของสมเด็จพระวันรัต จุล พมคุตโต ปริยัติธรรม 9 ประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดธรรมยุตินิกาย สมเด็จพระวันรัตท่านเกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2479 ที่บ้านเกาะเกต ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2499 ที่วัดบวรนิเวศวิหาร ได้รับฉายาว่า ธรรมคุตโต ปีพ.ศ. 2516 สอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค สำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ทุกขังอนาโถวิหรติ ซึ่งแปลความหมายว่า คนไม่มีที่พึ่งย่อมอยู่เป็นทุกข์ ปีพ.ศ. 2552 ได้รับสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จที่สมเด็จพระวันรัต ท่านละสังขารเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 เวลา 14.22 น.ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ กรุงเทพมหานคร สิริอายุได้ 85 ปี พรรษา 66 ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะครับ นี่นะฮะ สรีระสังขารของสมเด็จพระวันรัตอยู่ที่อาคาร100 ปี วัดบวรนิเวศวิหาร เปิดให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้ทุกวันอังคารตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร มีสององค์ องค์ข้างหน้าคือพระพุทธชินสีห์ ส่วนองค์หลังคือพระพุทธสุวรรณเขต วัดนี้มีพระประธานสององค์นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ